สวัสดีค่ะท่านผู้ชม คลิปนี้มาดูสูตรหลักหน่วยบน ประจำงวดวันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก่อนที่เราจะไปชมคลิปกัน มาดูคำเตือนก่อนนะคะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม แนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณตัวเลขย้อนหลังทางคณิตศาสตร์ เพราะไม่มีใครทราบล่วงหน้าว่าเลขจะออกอะไร สุดแล้วแต่บุญวาสนาของแต่ละบุคคล ขออวยพรให้ทุกท่าน โชคดี จากช่อง Me De Channel โปรดกดติดตามเพื่อท่านจะได้รับชมคลิปใหม่ๆจากทางเรา ขอบคุณมากค่ะ คลิปนี้อาจารย์จะเอาให้ดูที่หลักหน่วยบนก่อนเลยนะคะ ทำบนให้ดูก่อนเลยนะคะ งวดนี้นะคะ หลักหน่วยบนนะคะเป็น งวดวันที่ สิบหก ธันวาคมนะคะ ก่อนที่เราจะไป ชมในงวดวันที่ สิบหก ธันวาคม มาดูของเก่าก่อนนะคะ ของวันที่ หนึ่ง ธันวาคมนะคะ อาจารย์ใช้ สูตรนี้นะคะในการลงคลิปนะคะ ส่งไปให้นะคะ จะชนที่ ตัวเดียวเลยนะคะ ก็คือเลขแปดนะคะ หวังว่าท่านผู้ชมคงจำได้นะ ชนที่เลขแปดตัวเดียวเลยนะคะ ส่วนตัวนี้ก็คือตัวรองนะคะ รองไว้ให้ก็คือ ห้า หก สาม นะคะ ก็มาที่ตัวเด่นเลยนะคะ ตัวเด่นที่ที่ได้แค่ตัวเดียวนะคะ นอกนั้นจะไม่มาไม่ครบนะคะ มาแค่เลขแปดตัวเดียวนะคะ ก็จะ ที่ผ่านมาทั้งหมดเลยนะคะ ที่ที่เข้ามาทั้งหมดสิบ สิบสองงวดแล้วนะคะ งวดนี้เป็นงวดที่สิบสองเนี่ยนะคะ ก็จะมาที่ตัวชนนะคะ มาที่ตัวชน ที่ครบทั้งหมดสี่สูตรนี่เลยนะคะ ตัวแค่ตัวเดียวนะคะ ถ้าอาจารย์เอามาสี่สูตรนี้คะ บางครั้งก็ยังมีชนถึงสามตัวนะคะ สองตัวแล้วก็ตัวเดียวตัวเดียวนะคะ สองตัว สองตัวตัวเดียวนะคะ นี่ก็สองตัว สองตัวนะคะ อันนี้ตรงงวดที่สิบนี่ก็ตัวเดียวนะคะ ตัวอันนี้คือสามตัวเลยนะคะ ชนทั้งหมดสามตัวเลยค่ะ มีหนึ่ง สอง สาม พองวดที่แล้วนะคะ ก็ ชนแค่ตัวเดียวก็คือเลขแปดเลยนะคะ แปดนะคะ เผื่อสูตรใดสูตรหนึ่งอาจจะหลุดไปอะไรอย่างนี้ค่ะ อาจารย์ก็เลยหาตัวสำรองไว้ให้นะ ก็คือห้า หก สามนะคะ เดี๋ยวงวดนี้เราจะมาตามต่อในสูตรเดิมนี้เลยนะคะ ใช้แบบเดิมนะคะ เพราะว่าเวลาเราทำ เอ่อสี่สูตรแล้วตัวเลขที่ได้มาเยอะๆก็คือทั้งหมดอาจารย์จะวางส่วนใหญ่จะเป็นสูตรหกหลักนะคะ เอ่อสูตรหกหลักแล้วก็บอกสูตรนะคะ ไม่ได้ปิดสูตรนะคะ ก็คือบอกสูตรทุกสูตรเลยนะคะ สูตรที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่ สี่สูตรนี้อาจารย์บอกสูตรไปหมดแล้วนะคะ เออแล้ว ตรงที่ได้เลขแปดนี้นะคะ ได้เลขแปดนี้ก็ไปชนกับ ตรง เลขวันอะไรก็มีนะคะ เจ็ด เจ็ด แปด เก้า อย่างนี้นะคะ ก็ชนที่แปดนะคะ เดี๋ยวจะค่อยๆลงเฉพาะสูตรที่เข้าก่อนนะคะ สูตรที่เข้านะคะ แล้วให้ท่านผู้ชมและเพื่อนสมาชิกก็ลองพิจารณาไปเรื่อยๆนะคะ อันนี้เพิ่งหลังหวยออกเองนะคะเออคนที่ มีโชคก็ยังดีใจไม่หายนะคะ คนที่เจ็บก็ยังเจ็บอยู่ต่อไปนะคะเออเราก็ต้อง เออ ถ้ายังไม่ท้อนะคะ ขวนขวายหากันต่อไปนะคะ ก็คือสู้ต่อไปนะคะ อันนี้เราจะมาดู เอ่อใน ของงวดนี้นะคะ อาจารย์ก็อันนี้เป็นของงวดที่แล้วที่สรุปให้นะคะสี่สูตรชนอะไรแบบนี้นะคะ ที่อาจารย์สรุปให้ให้นะหาตัวเยอะตัวอะไร เดี๋ยวคราวนี้เรามาดูของงวดนี้นะคะ งวดของวันที่ สิบหกเลยนะคะสิบหก เนี่ยค่ะ งวดที่สิบหกนะคะ เปลี่ยนหน้าตาใหม่บ้างนะคะอันนี้เป็น สิบหกธันวาคมหกสี่นะหลักหน่วยบนก่อนเลยนะคะ เปิดสักนิดหนึ่งให้เห็นให้ครบเลยนะคะ ก็จะเข้ามาจนถึง งวดนะคะ เปิดเลยนะคะ เป็นงวดที่สิบสามนะคะคราวนี้จะเป็นงวดที่สิบสามนะคะ ประมาณนี้เลยนะคะจะมาต่อไหมนะคะ มาดูตั้งแต่ สูตรที่หนึ่งเลยนะคะสูตรที่หนึ่งนะ สูตรที่หนึ่งนี้นะคะอาจารย์ก็ใช้สูตรเดิมนะคะสูตรนี้อาจารย์ทำมาให้ดูสิบสามงวดนะคะให้ดูเป็นระยะ ทางที่ไม่ ไม่ได้ยาวมากมายนะคะสิบสามงวดนะคะสิบสามงวดนี่นะคะ ทั้ง ทั้งหมดเลยนะคะสี่สูตรนี้นะคะก็ไม่มีสูตรไหนหลุดเลยนะคะที่อาจารย์เลือกมาให้นี่นะคะคือมี หลักหน่วยก็มีอยู่หลากหลายสูตรนะคะมีทั้งสูตรห้าตัวสูตรสามตัวนะคะแล้วก็ สูตรหกหลักเงี้ยคือหมายถึงว่ามาหกหลักแบบนี้เขาเรียกหกหลักนะคะ หกหลักก็มีนะคะสี่หลักก็มีห้าหลักก็มีนะคะแต่อาจารย์จะใช้สูตรที่มีจำนวนตัวเลขมากๆแบบนี้นะคะโอกาสการ เข้าก็จะเยอะนะคะมีหก ตัวนี้ก็มีโอกาสเข้ามา หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะถ้าน้อยๆตัวนะคะแบบสูตรสองตัวสูตรสามตัวแบบนี้นะคะโอกาสการหลุดก็เยอะนะคะเราก็ลองมาใช้อาจารย์ส่วนใหญ่จะใช้สูตรแบบหกหลักนะคะ เดี๋ยวค่อยไปถ้าเกิดมันมีปัญหาค่อยไปเอาสูตรสี่ตัวหรือสูตรห้าตัวมาเทียบนะคะ เดี๋ยวเราลองทำงวด งวดที่สิบสามนะคะสูตรงวดที่สิบสามของ ของตารางนะคะของอาจารย์อาจารย์ตารางที่อาจารย์ทำมาให้เป็นดูเป็นตัวแบบนี้นะคะ เราก็จะมาใช้สูตรที่หนึ่งนะคะเดินมาถึงทั้งหมดนะคะยี่สิบห้างวดนะคะยี่สิบสี่งวดติดนะคะไม่หลุดเลยนะคะอาจารย์ยกมาให้ดูแค่สิบสามงวดนะคะมาดูที่สูตรก่อนนะคะ ที่สูตรที่หนึ่งนะคะ ตรงนี้นะคะเป็นสูตรสามดาวของอาจารย์นะคะ อาจารย์วางให้ดูนะคะ หลักหน่วยบนนะคะ ก็จะใช้หลักพันบวกหลักพันบวกหลักสิบบนมีค่าเท่ากับ x บวกสี่บวกสองบวกหนึ่งบวกหนึ่งแล้วก็บวกหนึ่งนะคะ สูตรที่เดิน เดินมาแบบนี้นะคะ ไม่ใช่ว่าจะจะหลุดไม่ได้นะคะงวดนี้อาจารย์ไม่ทราบนะคะ ว่าจะมาต่อไปไหมนะคะอาจจะมีเข้ามีหลุดนะคะ แต่ณเวลานี้ยังไม่หลุดเลยนะคะ ตั้งแต่สามศูนย์สามยาวมาเลยนะคะ จะมีหลักหน่วยที่เป็นสีส้มทุกงวดเลยนะคะ นะคะ ก็มาจนถึงงวด วันที่ งวดที่นะงวดที่ยี่สิบสี่นะคะงวดที่ยี่สิบสี่นะคะก็ยัง มีเลขแปดอยู่นะคะ เข้ามาในแถวที่เป็นสีแถวที่สองนี่เลยค่ะด้านหลังนะคะแถวนับจากหนึ่งแถวที่สองตรงนี้นะคะ แถวที่สอง สองห้าแปดนะคะก็เข้าตัวนี้ต่อมานะคะเราก็ใช้หลักพันเลขเจ็ดนะบวกกันสองครั้งแล้วก็บวกกับสิบบนเลขห้านะคะ เลขห้าเจ็ดสองสิบสี่บวกกับห้าก็เป็นเก้านะคะตัวแรกก็เดินไปสี่นะคะเก้าบวก เก้าบวกสี่เป็นสิบสามนะคะสามบวกสองเป็นห้า ห้าแล้วก็เดินหกเจ็ดแปดเลยนะคะก็จะได้ทั้งหมดหกหลักนะคะตัวแรกคือเก้า สามห้าหกเจ็ดแปดนะคะ เก้า สาม ห้า หก เจ็ด แปดนะคะอาจารย์มาเขียนไว้ให้ตรงนี้นะคะเก้า สาม ห้า หก เจ็ด แปดนะคะเป็นสูตรที่หนึ่งนะคะ ต่อมาดูสูตรที่สองนะคะคือช่องนี้นะคะ ก็จะได้ สูตรสูตรนี้อาจารย์ไม่ได้ให้ให้ให้ดูนะคะเมื่อที่เอออาจารย์ไม่ได้เอามาใช้นะคะ ที่มันหลุดไปนะคะหลุดไปนะหลุดไปแต่ก็กลับมาเข้านะคะอันนี้ก็กลับมาเข้านะคะ เป็นตรงตรงนี้นะคะแต่แต่ไม่ได้มีอยู่ในนี้นะคะในนี้อาจารย์เอาที่ไม่หลุดเลยนะคะทั้งหมดเลย อันนี้ก็ยังมีเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวทำแต่แล้วลองดูที่ลองมาเทียบดูค่ะจะเป็นยังไงนะคะอันนี้มันหลุดแล้วนะคะหลุดไป หลุดแล้วหลุดแล้วก็เข้าแล้วก็อาจจะเข้าต่อนะคะเดี๋ยวเราค่อยมาเทียบอีกทีหนึ่งนะคะเทียบอีกที ต่อมาลองดูสูตรที่สองก่อนนะคะ สูตรที่หลุดไปเดี๋ยวอาจารย์เขียนไว้ตรงนี้ก่อนนะคะกันลืมนะคะหลุดแล้วเข้ามาแล้วนะคะ หลุดแล้วเข้าเดี๋ยวเดี๋ยวลอกไว้สักนิดหนึ่งนะคะ หลุดแล้วเข้ามาแล้วก็ วันนี้ได้เป็นเลข จดไว้ก่อนนะคะ บางทีสูตรมันเยอะนะคะถ้าผ่านสายตาไปเราก็จะลืมนะคะจดไว้ก่อนนะหลุดแล้วเข้ามานะคะนี้ ต่อมาเรามาดูสูตรที่เราจะใช้ในตรงนี้นะคะ ตรงตรงห้าหกเจ็ดแปดเก้าสี่นะคะ สูตรนี้ก็ มีทั้งหมดนะคะยี่สิบงวดนะคะ ที่อาจารย์ทำไว้เป็นสูตรสามดาวอยู่นะคะ ก็คือตั้งแต่ทำมานะคะ ยังไม่หลุดเลยนะคะ สูตรนี้แล้วก็จะใช้สิบล่างนะคะ บวกหน่วยล่างบวกหน่วยครั้งที่สามค่าเท่ากับ x บวกหนึ่ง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 แล้วก็บวกห้านะคะ ตัวหลังนี้ก็คือตัวนี้ได้เลขอะไรก็เป็นเลขตัวแทนนะคะสามแล้วก็เป็นแปดห้าก็เป็นศูนย์ ศูนย์ก็เป็นห้า สองก็เป็นเจ็ดแบบนี้นะคะ ก็บวกไล่มาตามตามสูตรนะคะอาจารย์ก็ให้ เพราะสูตรก็ ไม่ไม่ต้องไม่ได้ห่วงห้ามอะไรนะคะ เพราะว่ามันก็เข้าได้หลุดได้แบบนี้นะคะเออไม่ได้จีรังยั่งยืนอะไรนะคะให้ดูสูตรเพื่อความมั่นใจของท่านผู้ชมและก็เพื่อนสมาชิกด้วยนะคะเออ ไม่ต้องปกปิดแล้วนะคะ ไม่ต้องสลับหลักไปหลักมาให้งงนะคะทำแบบนี้ง่ายๆบางทีก็ยังงงเลยนะคะเนาะ ตามนี้นะคะ ต่อมาก็เป็น งวดที่ ยี่สิบเลยนะคะ ตัวงวดสิบเก้าก็ผ่านไปนะคะสองห้าแปดก็ยังคงมาอยู่นะคะ อันนี้มาดูที่ยี่สิบนะคะ งวดที่ยี่สิบก็ปีสิบล่างเลขแปดใช่ไหมคะหน่วยล่างเลขสองนะคะ บวกกับหน่วยครั้งที่สามเลขห้านะคะ หน่วยครั้งที่สามเลขห้า ตรงออก ที่ออกสี่ห้า หน่วยครั้งที่สามที่ออกสี่แปดห้านะคะ ตรงท้ายครั้งที่หนึ่งนะคะสี่แปดห้าก็จะเป็นหน่วยครั้งที่สามนะคะ ของอาจารย์นะ ก็เป็นทั้งหมดสิบห้า แล้วก็เดินไปนะคะห้าหกเจ็ดแปดเก้าเลยนะคะ ตัวหลังนี่บวกที่ห้าใช่ไหมคะ ก็เป็นสิบสี่ก็เป็นเลขตัวแทนกันนะคะ ก็เป็นห้าหกเจ็ดแปดเก้าแล้วก็สี่นะคะห้าหกเจ็ดแปดเก้าสี่หกหลักนะคะเออเดินดีนะคะเนี่ยยังไม่หลุดนะคะ เออไอ้ไอ้ยังไม่หลุดนี้ไม่ใช่ว่างวดต่อไปก็จะจะเดินนะคะอาจจะหลุดได้อะไรแบบนี้นะคะ หลุดหรือไม่หลุดอันนี้มันก็ อันนี้ค่ะตามที่ ทราบเลยนะคะ สูตรนะคะมีเข้านะคะ แล้วก็มีหลุดได้นะคะเข้าได้หลุดได้นะ อาจารย์ก็ลองเอามาทำแบบเก่าดูก่อนนะคะแล้วเราก็เรียนไปเรื่อยๆเดี๋ยวเราก็จะทราบอีกนะคะ ว่าตัวไหนมันน่าจะมานะคะ ก็เป็นห้าหกเจ็ดแปดเก้าสี่นะคะ ก็ได้เป็นสูตรที่สองแล้วนะคะ สูตรที่สอง ประมาณนี้นะคะ สูตรที่หนึ่งไปแล้วนะคะอ่ะตอนนี้ก็สูตรที่สองแล้วนะคะ ตอนนี้มาดูสูตรที่สามมั่งนะคะ ตรงเก้าศูนย์สองสามห้าแปดนะคะเก้าศูนย์สองสามห้าแปด แต่สูตรนี้นะคะเป็น ตั้งแต่งวด เก้าเจ็ดสอง มานะคะ ตั้งแต่งวดที่เป็น เก้าเจ็ดสอง มานะคะ ที่อาจารย์ทำมานะคะ ก็เข้ามาตลอดเลยนะคะ สูตรนี้ตรงงวดที่เจ็ดนะคะ ก็มีหลุดไปนะคะ แต่จากที่เราจากที่ทำมาตั้งแต่ แปดหกหนึ่ง มานี่นะคะ ตรงเหนือไปอีกงวดหนึ่งก็คือ เก้าเจ็ดสอง นะคะ อันนี้จาก ไม่หลุดลงมาจนถึงปัจจุบันนี้เลยนะคะ จะหลุดไปตรง ห้าเจ็ดเก้า หลุดครั้งหนึ่งนะคะ สูตรนี้หลุดหนึ่งครั้ง จะเป็น เก้าศูนย์สองสามห้าแปด ตรงนี้นะคะ จะเป็นสูตรที่สามนะคะ นี่ สูตรที่สามนะคะ อาจารย์ก็ใช้ร้อยครั้งที่สามบวกหน่วยครั้งที่สามมีค่าเท่ากับ x บวกหนึ่งบวกสองบวกหนึ่งบวกสองแล้วก็บวกสามนะคะ อันนี้ก็เดินดี ก็ถือว่าเดินดีนะคะ หลุดหลุดแล้วก็มาต่อนะคะ หลุดตั้งแต่ห้าเจ็ดเก้านะคะ สูตรนี้หลุดไปหนึ่งงวดนะคะ หลังจากหลุดแล้วก็เข้ามานะคะ อาจารย์ก็ยกมาตั้งแต่งวดที่ออกแปดหกหนึ่งมานี่นะคะ ยาวมานะคะ สิบสามงวดอะไรแบบนี้นะคะ ก็จะเดินมาตลอดนะคะ จนถึงงวดนี้นะคะ ก็ใช้ร้อยครั้งที่สามนะคะ เลขสี่นะคะ หน่วยครั้งที่สามเลขห้านะคะ บวกกันได้เก้านะคะ แล้วก็เดินไปตัวแรกก็บวกหนึ่งเป็นศูนย์ ศูนย์บวกสองได้สอง สองบวกหนึ่งเป็นสาม สามบวกสองเป็นห้า แล้วก็ห้าบวกสามได้แปดอย่างนี้ค่ะ ก็ได้ทั้งหมดหกหลักนะคะ หกหลัก ค่ะ มีสะดุดไปบ้างนะคะ หกล้มไปบ้างนะคะ ยังเข้าต่อนะคะ โอเค ก็เป็นสูตรที่สามนะคะ เอามาดูสูตรสุดท้ายนะคะ ซึ่งเป็นสูตรที่สี่นะคะ สูตรที่สี่ สูตรที่สี่ สูตรที่สี่ก็มี นะคะ เดี๋ยว ตรงสามห้าหก เจ็ดแปดหนึ่งนะคะ สามห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งนะคะ สูตรนี้ก็มีเข้ามาตั้งแต่งวด ห้าเจ็ดเก้านะคะ ใช้สิบบนบวกสิบบนบวกสามคงที่ เสียงไม่มีนะคะ นอนดึกนะคะ สิบบนบวกสิบบนบวกสามคงที่มีค่าเท่ากับ x บวกสองบวกหนึ่งไปสามตัวแล้วก็บวกสามนะคะ แบบนี้นะ สูตรนี้ก็ ใช้อยู่นะคะ ตามของเก่าก่อนนะคะ ก็มีสิบบนก็เลขห้าบวกกันสองครั้งนะคะ แล้วก็บวกกับสามตัวนี้นะคะ เป็นสามคงที่ ห้าบวกห้าก็เป็น สิบนะคะ ห้าบวกห้าก็เป็นสิบ ห้าบวกห้าก็เป็นสิบบวกสามก็เป็นสิบสาม นะคะ แล้วเอาสามมาตั้งนะคะ แล้วก็บวกสองเป็นห้า ห้าบวก หนึ่งเป็นหก หกบวกหนึ่งเป็นเจ็ดนะคะ เจ็ดบวกหนึ่งก็เป็นแปด ตัวสุดท้ายนี่บวกที่สามนะคะ แปดบวกสามก็เป็นสิบเอ็ดนะคะ ก็เป็นได้หกหลักนี้นะคะ คือสาม ห้า หก เจ็ด แปด หนึ่งนะ หกตัวนี้ค่ะ อันนี้ ทั้งหมดสี่สูตรก็มี ก็ถือว่าเดินดีนะคะสูตรที่สามถึงสะดุดไปบ้างงวดหนึ่งก็ตั้งแต่ต้นๆมานะคะ แต่ตอนหลังๆมานี่ก็เดินมา มายาวหมดเลยนะคะตอนนี้มาก็เป็นสามห้าหกเจ็ด แปดหนึ่งนะคะครบแล้วนะคะสี่สูตร สี่สูตรแล้วเราก็จะเอาทั้งสี่สูตรนะคะลองมาดูนะคะ ดูด้วย สายตาคร่าวๆก็ได้นะคะแต่อาจารย์จะดูตัวตัวสำรองด้วยนะคะเดี๋ยวเผื่อมันตกหล่นไปแล้วลองมาเช็คดูก่อนนะคะมาเช็คนะคะ อาจารย์ก็เขียนว่าสถิติสิบสองงวดนะ มันจะเข้าแต่ตัวที่เป็นตัวเด่นเลยนะคะยังไม่เข้าตัวรองเลยนะคะจริงๆแล้วถ้าเราเลือกตัวเด่นเลยก็ดีนะคะเออถูกก็ถูกไปเลยนะคะผิดก็ไม่ไม่เป็นไรนะคะเป็นเรื่องธรรมดาผิดก็ว่ากันใหม่แล้วตัวเลขมันก็จะไม่เยอะนะคะ เราจะทำสูตรแบบหลักร้อยหลักสิบแล้วก็หลักหน่วยเอาตัวเด่นอย่างเดียวเลยนะคะแล้วก็มาจับชนกันนะคะเอาเก็บไว้อันหนึ่งนะคะเก็บไว้ เอาไว้เล่นไปเลยนะคะจะได้น้อยตัวนะคะถูกก็ถูกไม่ถูกก็ว่ากันใหม่แบบนี้นะคะถ้าเรามีโชคมันก็จะต้องถูกนะคะถ้าเราไม่มีโชคมันก็เฉียดไปเฉียดมานะคะ ต่อมานะคะเราก็มาดูนะคะเรามาดูที่เลขหนึ่งก่อนนะคะเลขหนึ่งนะคะ เลขหนึ่งมีแค่สูตรเดียวเองนะคะเลขหนึ่งมีแค่สูตรเดียวแสดงว่า สูตรหนึ่งนี้อาจารย์ก็ยังไม่แน่ใจนะคะว่าสูตรเดียวนี้มันจะ สูตรอื่นจะหลุดไปหมดไหมจะเหลือหนึ่งแค่ตัวเดียวเดี๋ยวเราเขียนไว้ก่อนนะคะหนึ่งก็มีแค่หนึ่งสูตรนะคะ หนึ่งก็มีแค่เลขหนึ่งนะคะอ่ะเลขหนึ่ง ต่อมาดูที่เลขสองนะคะ สองก็มีแค่สูตรเดียวนะคะเลขสองมีตรงนี้เองนะคะตรงอื่นไม่มีนะคะจากสี่สูตร หนึ่งไปแล้วนะคะขีดออกไปเลยนะคะ ต่อไปก็เลขสอง เลขสองก็มีหนึ่ง เลขสามนะคะเลขสามมี หนึ่งสองสามถือว่าเยอะอยู่นะคะเลขสาม มีสามสามสูตรนะคะ หนึ่ง สองสาม ต่อมาที่เลขสี่นะคะเลขสี่ เลขสี่ก็มีแค่สูตรเดียวนะคะเลขสี่ เลขห้านะคะคราวนี้เลขห้า เลขห้ามีสามสูตรนะคะ สี่สูตรเลยนะคะเลขห้า มีสี่สูตรเลยนะคะก็มี หนึ่งสองสามแล้วก็สี่ เลขห้านี่มีสี่สูตรเลยนะคะ ใส่กรอบไว้ก่อนนะคะสี่สูตรนี้ก็ถือว่าเยอะแล้วนะคะครบทั้งสี่สูตร เยอะสุดแล้วนะคะต่อมาเลขหกนะคะเลขหกมี สามสูตรนะคะหนึ่งสองสามนะคะเลขหกก็มีสามสูตร ตอนนี้ก็เลขเจ็ดนะคะเลขเจ็ด หนึ่งสอง สามเลขเจ็ดก็สามนะคะ ตัวชนสามนี่จะเยอะมากๆเลยนะคะ สามตัวแล้วนะคะสามตัวแล้วก็มีสามหกเจ็ดแล้วนะคะตอนนี้มาดูเลขแปดนะคะหนึ่งสองสามสี่เลขแปดก็จะได้สี่ตัวนะคะ จะเหมือนงวดนี้อีกแล้วนะคะเลขแปดนะคะจะ เป็นยังไงคะ ได้อีกสี่นะคะ ต่อไปเลขเก้า ขีดเลขแปดค่ะนะหนึ่งสองสามสี่ เลขเก้ามีหนึ่งสองสาม เลขเก้ามีหนึ่ง สองสาม ชนสามตัวเยอะมากเลยนะคะ มาอีกตัวนึงนะคะคือเลขเก้านะคะ เลขเก้า เลขเจ็ด เลขหก แล้วก็เลขสาม ต่อมาเลขศูนย์นะคะเลขศูนย์มี เลขเจ็ดนะก่อนเจ็ดก็มีหนึ่งสองสาม เลขศูนย์มีตัวเดียวนะคะ ทีนี้เราก็ลองเลือกที่ตัวชนไว้ก่อนนะคะก็คือ ชนเยอะก็เอาแค่สองตัวนี้ก่อนนะคะห้ากับแปดนะคะเอาห้ากับแปดนะคะ จะเป็นเลขห้า เยอะหน่อยนะคะกับเลขแปด อาจารย์ก็จะเขียนไว้ตรงนี้นะคะก็เป็นเลขที่เลขห้านะคะเลขห้า กับเลขแปด เท่ากันเลยนะคะคือมาที่สี่สูตรเท่ากันนะคะก็ได้สองตัวนะคะ สองตัวเหมือนงวดที่ได้หนึ่ง อาจารย์ขยับขึ้นไปก่อนนะคะตรงนี้เลยมาดู ก็ได้สองตัวห้ากับแปด ห้ากับแปดนี่ลองทำไว้แบบเก่าก่อนนะคะเออทำไว้แบบเก่าก่อนเดี๋ยวเผื่อเราเจอสูตรอื่นๆนะคะที่มี เลขอะไรบ้างเราค่อยมาว่ากันนะคะก็ ห้ากับแปดนะคะตัว สำรองก็ เป็นที่เป็นสีเหลืองๆนะคะก็จะหลายตัวนะคะก็มีเลขสามเดี๋ยวอาจารย์ติ๊กไว้ก่อนนะคะเลขสามเลขหก เลขเจ็ดแล้วก็เลขเก้านะคะ ตรงนี้นะคะเลขสาม สามหกเจ็ดเก้า สามหกเจ็ด สามหกเจ็ด แล้วก็เก้าถือว่าหลายตัวนะคะตัวสีเหลืองนี่ก็มีสามหกเจ็ด สาม หก เจ็ด แล้วก็เก้าอันนี้ตัวรองนะคะ ลองมี เพื่อนเลยนะคะยังไม่แห้ง ได้ถึงสี่ตัวเลยค่ะตัวรองสี่ตัว จะเขียนไว้ก่อนนะคะเอาแค่ตัวเด่นก่อนนะคะไว้ในช่องนะคะมีแค่สองตัวนี้นะคะก็คือ ห้ากับแปดนะคะห้ากับแปด ห้ากับแปดไม่ทราบว่า อาจจะ มีสูตรไหนสูตรอะไรยังไงหรือเปล่าคะและส่วนสูตรที่ มันมันมันเป็นปัญหานะคะตรงสูตรที่หลุดนะคะตรงตะกี้นี่อาจารย์จดไว้ให้นะคะไว้ดูสูตรที่หลุดไปแล้วก็เข้ามานะคะ ตัว น่าจะเป็นสูตรที่สองนะคะ ดูนะคะที่หลุดแล้วก็เข้ามามันจะไม่มีตัว ห้ากับตัวแปดสองตัวนี้เลยนะคะ ตัวห้ากับตัวแปด ไม่มีตัวห้ากับตัวแปดเราก็มาดูตัวที่ ถ้าตัวนี้เพิ่มเข้ามาห้ากับแปด ไม่มี เก้าก็จะเพิ่มมาอีกหนึ่งศูนย์ก็จะเพิ่มมาเดี๋ยวเราค่อยมาดูอีกทีนะคะว่าตัวไหนมันน่าจะเด่นนะคะ ของตัวเก้าศูนย์หนึ่งสี่นี่นะคะเก้าศูนย์หนึ่งสี่เจ็ดสามนี่นะคะมีหกตัวนี้ ตัวไหน ไม่ชนแล้วนะจริงๆนะห้ากับแปดน่าจะมีอยู่ในนี้สักตัวหนึ่งนะคะมีตัวไหนก็ตัวใดตัวหนึ่งอาจารย์ก็ว่าตัวนั้นน่าจะเด่นขึ้นมาอันนี้กลับไม่ชน ก็ไม่ทราบว่าหลุดแล้วเข้าแล้วจะหลุดต่อไปไหมนะคะหรือในจำนวนสูตรที่เข้ามาดีๆนี่อาจจะมีสูตรใดสูตรหนึ่งหลุดหรืออะไรอย่างนี้นะคะอาจารย์ทำแบบนี้ไปก่อนนะคะทำตามของเก่าไปก่อนนะคะเดี๋ยวเวลานั้นเราเราค่อยมาสรุป อีกทีหนึ่งนะคะมาสรุปอีกทีหนึ่งนะเอาตามเดิมไปก่อนนะคะเอาแบบง่ายๆก่อนนะคะเอาแค่ สี่สูตรนี้ชนตัวไหนมากที่สุดนะคะ นะคะ สองตัวเลยนะคะ ถึงสองตัวนะ ตามนี้นะคะ สำหรับ คลิปหลักหน่วยนะคะเป็นหลักหน่วยบนนะคะ ได้สองตัวคือห้ากับแปดนะคะ จะมาต่อไปไหมคะของสี่สูตรนี้นะคะ เดี๋ยวอาจารย์มีหลักหน่วยบนที่เป็นสูตร สามตัวสี่ตัวเดี๋ยวค่อยวางให้ดูอีกทีนะคะเอาดูสูตรเก่าที่เข้าก่อนนะคะยังไม่ใช้สูตรใหม่นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะอาจารย์ก็ฝากหลักหน่วยบนไว้ก่อนนะคะสองได้สองตัวนะคะงวดที่แล้วนะคะได้แค่ตัวเดียวนะคะ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ สวัสดีค่ะ